นักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 จำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยก็คือการจับคู่1ต่อ1นะคะจำนวนนับ1ถึง10 และ 0 การเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ การเรียงลำดับจำนวนจาก1ถึง10นะคะและ 0 รวมถึงการบอกอันดับที่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 จำนวนนับ1ถึง10 และ 0เด็กๆดูนะคะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆดูภาพประกอบที่คุณครูนำมาให้นะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ การจับคู่1ต่อ1หรือที่เราเรียกว่าจำนวนเท่ากัน นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า คุณครูมีดอกไม้อยู่ทั้งหมด4ดอก คุณครูมีดอกไม้อยู่ทั้งหมด4ดอก ดอกนี้คือดอกที่1นะคะ ดอกนี้คือดอกที่2ดอกนี้คือดอกที่3ดอกนี้คือดอกที่4ครูมีดอกไม้ทั้งหมด4ดอก ในข้อความคุณครูจะบอกว่าดอกไม้นะคะ แต่ละดอก เด็กๆสังเกตที่ดอกไม้นะคะ มีผีเสื้อบินมาเกาะดอกละ1ตัว ทีนี้เราไปดูผีเสื้อกันเลย นับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 เด็กๆเห็นไหมคะว่า มีดอกไม้อยู่ทั้งหมด4ดอก ผีเสื้อที่บินมาเกาะดอกไม้ก็มี4ตัว บินมาเกาะดอกละ1ตัว เพราะฉะนั้นดอกไม้กับผีเสื้อ จะมีจำนวนเท่ากันพอดีนะคะ ดอกไม้กับผีเสื้อในรูปภาพนี้ก็จะมีจำนวนเท่ากันค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงจำนวนเท่ากันแล้ว เรามาดูซิว่า ถ้าหากคุณครูบอกว่าจำนวนที่ไม่เท่ากัน จำนวนที่ไม่เท่ากันหมายถึงอะไร เด็กๆมาดูรูปภาพประกอบได้เลยค่ะ เด็กๆนับดอกไม้เหมือนเดิม เรามองเห็นแล้วว่าดอกไม้มีทั้งหมดกี่ดอก เด็กๆลองนับนะคะ 1 2 3 4เด็กๆรู้แล้วว่าดอกไม้มีทั้งหมด4ดอก เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย แต่ทีนี้ลองมาดูจำนวนของผีเสื้อ นับเลยค่ะเด็กๆ 1 2 3 ดอกไม้มี4ดอก แต่ผีเสื้อที่บินมาเกาะนั้น มีจำนวนเพียงแค่3ตัว แล้วดอกไม้ดอกนี้ไม่มีผีเสื้อมาเกาะเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ดอกไม้กับผีเสื้อมีจำนวนไม่เท่ากัน ดอกไม้มีจำนวนมากกว่าจำนวนของผีเสื้อ1ดอก เพราะฉะนั้นผีเสื้อมีอยู่3ตัว แสดงว่าจำนวนของผีเสื้อ มีน้อยกว่าดอกไม้นะคะ เพราะฉะนั้นจากภาพที่กำหนดให้ก็แสดงว่าแสดงถึงจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะเด็กๆ เราลองมาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆสำหรับในรูปภาพนี้นะคะ เด็กๆจะมองเห็นว่าฝั่งซ้ายมือของคุณครูนะคะ จะมีรูปภาพของลิงนะคะ ปรากฏอยู่นะคะ เราลองมานับดูกันเลยค่ะเด็กๆ ลิงตัวที่1 ลิงตัวที่2 ลิงตัวที่3นะคะ ลิงกินกล้วยเป็นอาหารใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาดูว่า เราลองมาจับคู่ว่าระหว่างกล้วยและลิงนะคะ จะมีจำนวนเท่ากันหรือไม่ เด็กๆลองลากโยงไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ 1 2 3สรุปว่าเราเห็นลิงนะคะ มีลิงทั้งหมด3ตัว มีกล้วย3ผล ถ้าเราจับคู่กันแล้วนะคะ ลิงกับกล้วยนั้นจะได้จำนวนเท่ากันพอดี ลิงกับกล้วยมีจำนวน เท่ากันนะคะ เราเขียนได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะใช้สัญลักษณ์อย่างไรนะคะ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะเด็กๆ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เครื่องหมายนี้ที่คุณครูวงกลมนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากันนะคะ หรือเท่ากับนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะเด็กๆ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าการเปรียบเทียบจำนวนเท่ากันนะคะ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับในการเขียนแสดงสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปถ้าเป็นจำนวนที่ไม่เท่ากันล่ะคะเด็กๆ เด็กๆดูนะคะ ดูรูปภาพถัดไป เป็นรูปแมวเหมียวกับปลาทูนะคะ มีแมวอยู่3ตัวนะคะ มีปลาทูอยู่กี่ตัวกันคะเด็กๆ ปลาทูตัวที่1 ปลาทูตัวที่2 ตัวที่3ไม่มีปลาทูมาจับคู่ แสดงว่า นะคะ ปลานะคะ ปลากับแมวมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ แมวมี3ปลามี2ตัว เมื่อจับคู่แล้วแมวกับปลามีแมวเหลืออยู่1ตัว แมวกับปลามีจำนวน ไม่เท่ากัน เพราะว่า3ไม่เท่ากับ2นะคะ เราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์ ได้เราจะใช้สัญลักษณ์ขอโทษนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายนี้นะคะลูก เครื่องหมาย เขียนแบบเหมือนเครื่องหมายเท่ากับเลยค่ะ แต่จะมีขีดอยู่ตรงกลาง เครื่องหมายที่คุณครูวงกลมนี้ เราเรียกว่าเครื่องหมายไม่เท่ากับ ใช้แสดงการไม่เท่ากันของจำนวนทั้งสองสิ่งค่ะ เมื่อเด็กๆได้ฟังคุณครูนะคะ อธิบายประกอบภาพนี้แล้วเด็กๆ สรุปได้ไหมคะว่า ถ้าเราจับคู่สิ่งของ2อย่างนะคะ ถ้า2อย่างนี้มีจำนวนเท่ากัน แสดงว่ามันจะจับคู่กันได้พอดี แต่ถ้าจับคู่แล้วมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ทั้งสองอย่างนี้มันเหลือเศษอยู่1แสดงว่าสิ่งของทั้งสอง อย่างนี้มีจำนวนไม่เท่ากันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปไปก่อน เมื่อเด็กๆฟังคลิปคุณครูจบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนในใบงานที่ 12 กันนะคะเด็กๆ คุณครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ